ครับวันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ สิบอันดับเหรียญเก่าพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของภาคอีสานที่ได้รับความนิยมจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเป็นภูมิภาคหนึ่งในประเทศไทยตั้งอยู่บนแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร มีแม่น้ำโขงกั้นประเทศลาวทางทิศเหนือและตะวันออกของภาค ทางทิศใต้มีเทือกเขาพนมดงรักกั้นประเทศกัมพูชาและภาคตะวันออกของประเทศไทยและมีทิวเขาเพชรบูรณ์และทิวเขาดงพญาเย็นเป็นแนวกั้นทางตะวันตกแยกจากภาคกลาง ในภาคอีสานมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากมายโดยเฉพาะสายพระป่าคือสายพระกรรมฐานของพระภิกษุฝ่ายอรัญวาสีที่สืบทอดมาจากพระครูวิเวกพุทธจิตหรือหลวงปู่เสากันตสีโลและพระครูวินัยธร หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระภิกษุในสายนี้เน้นฝึกกรรมฐานควบคู่กับการรักษาพระวินัยอย่างเคร่งครัด พระภิกษุฝ่ายธรรมยุตินิกายตั้งแต่ยุคแรกไปฝึกวิปัสสนาธุระ ตามที่ต่างๆโดยเฉพาะในภาคอีสาน วันนี้เราได้รวบรวมเหรียญของพระเกจิอาจารย์ในยุคเก่าๆของภาคอีสานมานำเสนอเพื่อเป็นความรู้และเป็นอนุสรณ์ให้คนรุ่นใหม่ได้ทราบถึงที่มาของเหรียญดังกล่าว และนี่ก็คือสิบอันดับเหรียญเก่าพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของภาคอีสานที่ได้รับความนิยมจากอดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พระเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสานนั้นมีมากมายหลายรูปแต่สำหรับหลวงปู่ดีโรดหรือพระครูดีโรดนั้นชาวอีสานทุกคนต้องรู้จักและให้ความเคารพศรัทธาอย่างสูงโดยเฉพาะชาวจังหวัดอุบลราชธานีและนครพนมเพราะท่านเป็นพระเกจิผู้มีคุณูปการต่อบวรพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนอย่างสูง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ก่อนท่านมรณภาพเพียงหนึ่งปี ทางราชการต้องการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนมโดยมอบหมายให้หลวงวิจิตรวาทการเป็นผู้ดูแลซึ่งท่านได้ทราบเรื่องราวและผลงานของหลวงปู่รอดและมีความศรัทธาอย่างมากจึงได้ขออนุญาตในการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้นสองแบบคือ เหรียญรูปเหมือนของหลวงปู่รอดและเหรียญพระธาตุพนมช่วยชาติซึ่งหลวงปู่รอดก็ได้ทำพิธีปลุกเสกด้วยตัวท่านเองทั้งสิ้น เหรียญรูปเหมือนของหลวงปู่รอดนั้นได้มอบให้ทางพระธาตุพนมเพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้บริจาคทรัพย์ร่วมซ่อมแซมองค์พระธาตุพนม เหรียญรูปเหมือนของหลวงปู่รอดปี สองสี่แปดสาม จัดสร้างมีเนื้อทองแดง เนื้อสำริด เนื้อกระไหลเงินกระไหลทอง ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ หูห่วงเชื่อม มีพุทธคุณปรากฏเป็นเลิศในด้านเมตตามหานิยม ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรก หลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆจนถึงหลักแสน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สอง เหรียญสิริจันโทรุ่นแรก พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโท วัดบรมนิวาส ปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ท่านเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนโตของหลวงสุโภปการ กรมการจังหวัดอุบลราชธานีท่านได้อุปสมบทเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เมษายน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนหกปีฉลู โดยมีพระอาจารย์ม้าวเป็นพระอุปัชฌาย์ เจ้าอธิการศรีโหวัดชัยมงคลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ บวชแล้วจำพรรษาที่วัดชัยมงคล เพื่อช่วยงานของพระกรรมวาจาจารย์ เฉพาะเวลาเรียนมูลกระจายจึงจะเดินทางมาเรียนที่วัดศรีทอง เรียนได้สองปีพระอาจารย์ม้าวอาพาธหนักจนไม่สามารถสอนได้ จึงให้ท่านไปศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร เหรียญสิริจันโทรุ่นแรกข้างนาคหัวพญานาคอยู่บน จัดสร้างเป็นที่ระลึกในวาระที่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์เลื่อนสมณศักดิ์เป็นเสมอพระราชาคณะชั้นธรรมที่ พระโพธิวงศาจารย์ญาณวิสุทธิจริยาปรินายก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในสมัยนั้น ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญ หูเชื่อมห่วงเชื่อม ขอบข้างกระบอก ที่พบเจอมีเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญสิริจันโทรุ่นแรกนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สาม เหรียญรุ่นแรกสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติโสอ้วน ออกวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นามเดิมท่านอ้วน นามสกุลแสนทวีสุข ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย ณ บ้านแคน ตำบลดอนมดแดง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านเคยเล่าชีวิตเมื่อวัยเยาว์ว่าเมื่อยังเด็กท่านชอบมีเพื่อนฝูงมาก เพื่อนฝูงทั้งหลายมักตั้งท่านให้เป็นหัวหน้าและเมื่อท่านทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้ว เพื่อนฝูงก็จะเชื่อฟังท่านจัดท่านแบ่งอะไรทุกคนก็จะพอใจไม่เคยโต้แย้ง ท่านมีแววของความเป็นผู้นำมาตั้งแต่วัยเยาว์เลยทีเดียว นอกจากลักษณะของความเป็นผู้นำแล้วสมเด็จท่านยังสนใจในทางศาสนาตั้งแต่เด็ก ท่านจะช่วยแม่ทำบุญตักบาตรทุกๆเช้าที่หน้าบ้านของท่านเสมอ ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบเก้าปีณวัดสว่างอำเภอวารินชำราบใกล้กับบ้านเกิดของท่าน ภายหลังได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดศรีทอง มีท่านเทวธรรมีเป็นพระอุปชาท่านโชติปาโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สมเด็จได้ศึกษาปริยัติธรรมและเคร่งครัดต่อพระอุปชาวัดเป็นอย่างมากหลังจากพระอุปชาท่านได้มรณภาพแล้ว สมเด็จได้เข้าไปศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมกับเจ้าคุณอาจารย์พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่กรุงเทพมหานครเมื่อครั้งเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ยังเป็นพระวิจิตรธรรมภานีณวัดพิทยกาติการามณสำนักศาสนาโสพล เหรียญวัตถุมงคลของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส พระเครื่องที่ได้จัดสร้างไว้และเป็นที่นิยมกันมากในบรรดาเซียนพระโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกของท่าน จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรื่องพุทธคุณของเหรียญสมเด็จพระมหาวีระวงศ์โดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยสยบสิ่งอัปมงคล ปกป้องโรคภัยไข้เจ็บโดยเหรียญมีลักษณะเนื้อทองแดงกระไหลเงินคล้ายใบเสมาด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นั่งสมาธิบนอาสนะด้านหลังเป็นยัน พระเครื่องเหรียญรุ่นดังกล่าวนับว่าหายากมากส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สี่ เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงปู่เสากันตะสีโลออกวัดเรียบจังหวัดอุบลราชธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงปู่เสากันตะสีโลท่านเป็นปรมาจารย์ห้าองค์แรกของสายวิปัสสนาธุระ ที่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปให้ความเคารพนับถือว่าเป็นอริยสงฆ์เป็นพระอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้วางรากฐานการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ศิษยานุศิษย์ได้ปฏิบัติให้เห็นผลสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน จึงถือได้ว่าหลวงปู่เสาเป็นหลวงปู่ใหญ่ของพระกรรมฐานทั้งหมด หลวงปู่เสาเป็นผู้มีอัธยาศัยน้อมไปทางสมถะวิปัสสนา มีความเพียรเป็นเลิศ มีความสงบเสงี่ยมกิริยามารยาทเรียบร้อย สุขุมพูดน้อย และพอใจ แนะนำสั่งสอนผู้อื่นในทางนั้นด้วย เป็นผู้ใฝ่ใจในธุดงควัตร หนักแน่นในพระธรรมวินัย ชอบวิเวก และไม่ติดถิ่นที่อยู่ ต้องเดินธุดงค์ไปหาวิเวกเจริญสมณธรรมตามชายป่าดงพงเขา ในที่ต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและประเทศลาว สำหรับเหรียญหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่เสานั้น เจ้าคุณโพธิญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสรูปที่ห้าของวัดเรียบกล่าวไว้ว่า ขณะที่ท่านมาจำพรรษาที่วัดเรียบใหม่ๆ ซึ่งบวชได้ห้าพรรษา และยังเป็นพระหนุ่มเป็นผู้ลงมือหล่อพระด้วยตนเอง ที่บริเวณข้างพระอุโบสถหลังเก่าของวัดเรียบ รูปทรงลักษณะคล้ายเหรียญจอบของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นรูปหลวงปู่เสานั่งสมาธิเต็มองค์หน้าตรง ด้านหลังเรียบและมีรอยจานอักขระพระครูกันตะสีโลเสา มีส่วนสูงประมาณสองเซนติเมตร จัดสร้างมีสองเนื้อคือ เนื้อทองเหลืองและเนื้ออลูมิเนียม หลังจากหล่อเหรียญเสร็จแล้วหลวงปู่เสาได้นำไปปลุกเสกในอุโบสถหลังเก่าของวัดเรียบ พระโพธิญาณมุนีเล่าว่าได้สร้างไว้ประมาณห้าร้อยองค์ ช่วงที่สร้างอยู่ในช่วงปัจฉิมวัยของหลวงปู่เสา เหรียญหล่อชุดนี้สร้างในราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หลังจากการปลุกเสกของหลวงปู่เสาแล้ว ท่านก็ได้ไปจำพรรษาที่วัดดอนธาตุในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พอออกพรรษาหลวงปู่เสาก็เดินธุดงค์ไปนครจำปาสัก และมรณภาพที่วัดมหาอมาตยาราม อำเภอวันไวยทยากร แขวงนครจำปาสักประเทศลาว ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่เสากันตาสีโลนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ห้า เหรียญดอกจิกหลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสา ออกวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หากกล่าวถึงนามของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตย่อมเป็นที่รู้จักและทราบถึงเรื่องราวของท่านไม่มากก็น้อยในภาพลักษณ์ของแม่ทัพธรรมที่เป็นดั่งครูใหญ่ปรมาจารย์รูปสำคัญของกองทัพธรรมภาคอีสาน และยังเป็นที่ได้รับการยกย่อง ตลอดชีวิตของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นท่านมีความแน่วแน่ในการสั่งสอนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แถบประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้รู้จักเรื่องราวของการทำสมาธิเจริญภาวนาซึ่งทำให้บุคคลผู้ปฏิบัติได้รู้เองเห็นเองว่า ความสงบที่เกิดขึ้นในใจของตนจากการทำสมาธิภาวนานั้นทำให้จิตใจมีความสงบเยือกเย็นไม่ร้อนรุ่มวุ่นวายจนทำให้ชื่อเสียงขององค์ท่านได้แผ่กระจรกระจายไปทั่วทั้งในและต่างประเทศและยังเป็นบุคคลสำคัญของโลกซึ่งมีความสำคัญต่อพุทธศาสนาโลกโดยองค์การยูเนสโกด้วย สำหรับเหรียญดอกจิกของหลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสาสร้างครั้งแรกโดยหลวงพ่อพุธฐานิโยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีสองพิมพ์คือพิมพ์หน้าหนุ่มและพิมพ์ยันแปดจำนวนการสร้าง สามพัน ถึง ห้าพัน เหรียญ มีเนื้อทองแดงและเนื้อทองแดงกระไรเงิน เนื่องจากเหรียญนี้ออกก่อนที่หลวงปู่มั่นจะละสังขารจึงมีความเชื่อกันว่าหลวงปู่มั่นท่านอาจจะได้ทำการอธิษฐานจิตแต่ที่แน่ๆเมื่อองค์หลวงปู่ยังคงทรงสังขารอยู่ก็ย่อมเป็นธรรมดาของพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่จะเจริญเมตตาจิตต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายท่านย่อมเจริญเมตตาอยู่เนืองๆขึ้นอยู่ว่า เราจะอยู่ในกระแสแห่งเมตตาของท่านหรือไม่ เหรียญรูปเหมือนท่านนี้ก็อาจจะดึงดูดพลังงานแห่งเมตตาจิตที่ท่านได้แผ่ออกมาแล้วก็ได้ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญดอกจิกหลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสานี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่หก เหรียญรุ่นแรกพระอุปชาวงศ์วัดศรีนวลสว่างอารมณ์ตำบลชีทวนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระอุปชาวงศ์พรหมสโรวัดศรีนวลสว่างอารมณ์นามเดิมท่านชื่อวงประสานวัน ท่านถือกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด และถึงแก่มรณภาพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี หกสิบสี่ พรรษา พระอุปชาวงศ์ถือเป็นพระเถราจารย์ยุคเก่ารูปหนึ่งของอำเภอเขื่องในเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนโดยปฏิปทาและข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามเวลาท่านจะไปปฏิบัติกิจกรรมในชุมชนจะมีประชาชนแห่แหนหามขึ้นคานหามมีกฎหรือสัปทนตามด้วยพัดโบกเป่าปีหอยสังซึ่งยากที่จะมีผู้มีบารมีเท่ากับท่าน พระอุปชาวงศ์เวลาโกนผมจะมีผู้ชิงเอาผม ขอตัดเล็บ มือเล็บเท้าของท่านเอาไว้บูชา คราวเก็บอัฐของท่านก็จะมีผู้ที่พยายามชิงเอาจีวรห่อหุ้มศพของท่านไปไว้บูชาอานุภาพและบารมีธรรมของท่านเป็นที่เลื่องลือไปไกลยิ่งนักแม้กระทั่งพระอาจารย์สายวิปัสสนาดังๆหลายท่านก็เคยมาสนทนาธรรมและสมเด็จก็มานมัสการท่านถึงวัดดังเช่นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติสโสอ้วนเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานคร ก็มาหาท่าน เหรียญของพระอุปชาวงศ์วัดศรีนวลสว่างอารมณ์รุ่นแรกสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญของพระเถราจารย์เก่าของเมืองอุบลอีกรุ่นหนึ่ง เหรียญท่านพระอุปชาวงศ์วัดศรีนวลทำแจกเนื่องในงานพระไตรปิฎก จำนวนการสร้างมี สองพันห้าร้อย เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกพระอุปชาวงศ์วัดศรีนวลสว่างอารมณ์บล็อกหน้าแก่ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่เจ็ด เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ดีฉันโนวัดภูเขาแก้ว อำเภอพิมูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พระอาจารย์ดีฉันโนท่านคือพระอริยเจ้าที่ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงน้อยคนที่จะทราบประวัติองค์ท่าน ท่านเปรียบดังแขนขวาขององค์หลวงปู่เสากันตสีโล องค์ท่านได้บุกเบิกร่วมสร้างกองทัพธรรมสายพระป่ากรรมฐานหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นพระอาจารย์สิงห์ องค์หลวงปู่ดีท่านก็ยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโรด้วย ท่านพระอาจารย์ดีท่านมีศิษยานุศิษย์มากมายอาทิเช่นหลวงปู่ถินวัดบ้านจิก หลวงปู่พุธวัดป่าสารวันหลวงปู่สิงห์ทองวัดป่าสุทธารามหลวงปู่เนยวัดโนนแสงคำ หลวงปู่สมหมายวัดภูถ้ำพระ และอีกหลายๆรูปส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อดีฉันโนหรือพระอาจารย์ดีวัดภูเขาแก้วที่สร้างไว้มีทั้งยุคสมัยที่ท่านมีดำรงขันอยู่และที่ทำกันขึ้นมาภายหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว ปัจจุบันได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมอาทิเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ดีปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นที่แสวงหาของศิษยานุศิษย์และบุคคลทั่วไป หรือแม้กระทั่งนักสะสมพระเครื่อง ทั้งใหม่และเก่า เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างตอนวัดภูเขาแก้วได้รับวิสุงคามสีมาครั้งแรกหลวงปู่ดีท่านก็มีความประสงค์อยากจะสร้างศาลาการประเรียนและก็ได้รับศรัทธาจากญาติโยมศิษยานุศิษย์ท่านจึงให้ช่างภาพมาถ่ายรูปท่านแล้วนำไปสร้างแม่พิมพ์ขึ้น เมื่อนำต้นแบบมาให้ท่านดูหลวงปู่ดีท่านก็บอกให้ทำสองแบบสำหรับแจกผู้ชายและแจกผู้หญิง ขณะที่จะทำเหรียญจึงให้ช่างแกะพิมพ์เพิ่มโดยใช้ยันและอักขระขอมเหมือนเดิม เมื่อได้แม่พิมพ์แล้วท่านก็สั่งให้พิมพ์อย่างละประมาณร้อยเหรียญเท่านั้นถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากสำหรับเหรียญรุ่นนี้เพราะสร้างน้อย ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ดีฉันโนก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่แปด เหรียญที่ระลึกนมัสการพระธาตุพนมรุ่นแรกจังหวัดนครพนม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนครพนมมีองค์พระธาตุพนมเป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาแต่โบราณประดิษฐานณวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนทั้งฝั่งไทยและลาวเป็นสถานที่บรรจุ พระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีรูปทรงสี่เหลี่ยมประดับตกแต่งด้วยศิลปะลวดลายอันวิจิตรปาณีตทั้งองค์ ตำนานกล่าวว่าพระอุรังคธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้พระมหากัสสปะเป็นผู้อัญเชิญมาจากชมพูทวีป มาประดิษฐานไว้ในองค์พระธาตุ จังหวัดนครพนมได้จัดให้มีประเพณีนมัสการองค์พระธาตุพนมทุกปีซึ่งถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาโดยจัดขึ้น ในวันเพ็ญเดือนสามไปจนถึงวัน แรมหนึ่งค่ำเดือนสามของทุกปี สำหรับเหรียญนี้สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของจังหวัดนครพนมและเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกที่มีการจัดสร้างของวัดพระธาตุพนมอีกด้วย เป็นเหรียญปั๊มกระบอกหูเชื่อมจัดสร้างเป็นเหรียญรุ่นแรกที่หาชมได้ยากเท่าที่พบเจอทุกวันนี้แทบไม่มีหมุนเวียนในวงการเลย มีพุทธคุณปรากฏเลิศในด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญที่ระลึกนมัสการพระธาตุพนมรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพประดิษฐารามจังหวัดนครพนม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระเทพสิทธาจารย์หรือหลวงปู่จันทร์เขมิโยอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครพนมฝ่ายธรรมยุตอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีเทพประดิษฐารามอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพระเถรานุเถระห้าแผ่นดิน เหรียญรุ่นแรกของท่านเป็นที่เสาะแสวงหาของบรรดาเซียนพระนักสะสมพระเครื่อง ย้อนกลับไปเมื่อในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย นายสง่าจันทรสาขา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในขณะนั้นน้องชายต่างมารดาของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ อดีตนายกรัฐมนตรีจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่จันทร์รุ่นหนึ่ง เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบ ยี่สิบห้า ทศวรรษ ที่จัดขึ้นในวัดทั่วประเทศเพื่อไว้แจกญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในพิธีดังกล่าว ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูห่วงจัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินเนื้อทองแดงกระไหลทองเนื้อทองแดงผิวไฟ และเนื้อทองแดงรมดำจัดสร้างรวมกันประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญ เท่ากับจำนวนปีพุทธศักราชด้านหน้าเหรียญมีเส้นสันนูนรอบเหรียญใต้หูห่วงสลักคำว่าวัดศรีเทพจังหวัดนครพนม ตรงกลางเหรียญมีรูปเหมือนหลวงปู่จันทร์ครึ่งองค์ด้านล่างสลักตัวหนังสือนูนคำว่าเจ้าคุณสารพานมุนี ด้านหลังมีเส้นสันขอบตรงกลางเหรียญเป็นยันแปดทิศ โครงสร้างยันดังกล่าวมีคาถาพระเจ้าห้าพระองค์กำกับไว้ มีความหมายปลอดภัยทั้งแปดทิศ ภายในโครงยันสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไขว้กับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดมีอักขระในช่องสี่เหลี่ยมเล็กนับได้ยี่สิบห้าตัว ด้านล่างระบุพุทธศักราชที่สร้าง สองพันห้าร้อย หลวงปู่จันทร์นั่งปลุกเสกพิธีใหญ่ ภายในพระอุโบสถ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงตาพวงสุขินทริโย วัดศรีธรรมารามอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงตาพวงท่านได้อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดบ้านหนองโดก อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโรเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อ่อนยานสิริเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากหลวงตาพวงเข้าไปศึกษาอบรมกับท่านพระอาจารย์มั่นจนท่านมรณภาพแล้ว เสร็จงานถวายเพลิงศพท่านแล้วหลวงตาพวงจึงไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่นเป็นเวลาเจ็ดปีโดยปีแรกนั้นไปอยู่ที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ บ้านธาตุนาเวงและติดตามหลวงปู่ฟั่นไปสร้างวัดถ้ำเป็ดที่อำเภอสว่างแดนดิน ต่อมาท่านได้ไปอยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำขามอำเภอพนานิคมหนึ่งพรรษา หลังจากนั้นโยมบิดาถึงแก่กรรมจึงได้กลับมาบ้านศรีฐานจังหวัดยโสธรและทางเจ้าคณะจังหวัดมีคำสั่งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีฐานอยู่ถึงสิบปีจึงย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีธรรมาราม เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ สาม ครั้งฉลองสมณศักดิ์ที่พระครูอมรวิสุทธิ์ ลูกศิษย์ชุมชนคุ้มบ้านใต้สร้างถวายจำนวน สองพัน เหรียญ เหรียญรุ่นแรกนี้ ท่านปลุกเสกเดี่ยว ลักษณะเป็นเหรียญกลมรูปไข่ มีหูห่วง มีเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว ด้านหน้าเหรียญเป็นเหรียญรูปเหมือนหน้าตรงเขียนด้านบนว่า พระครูอมรวิสุทธิ์พวง สุขินทริโย ด้านหลังเหรียญเป็นยันสามยอดเขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ณวัดศรีธรรมาราม อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี สิบแปด กพ หนึ่งสาม ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงตาพวงวัดศรีธรรมารามนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆถึงหลักหมื่นปลายๆขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ สิบ อันดับเหรียญเก่าพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของภาคอีสาน ที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่หนึ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ